แต่ตำรวจอยู่ในเมืองเยอะนะออกดึงไปข้างนอกก็ได้นะตำรวจอยู่ในเมืองเยอะนะเมื่อกี้
ตอนนี้ผมอยู่เนี่ยสนามม้านะอยู่สนามม้า
สนามม้าใช่ป่ะเรื่องของพารถแป๊บนึงเดี๋ยวเอาพาธนาคารแป๊บ
ไม่เพราะว่าผมอะเพราะตอนนี้เอาง่ายแจ๊บผมเป็นคนถือไอ้บุ๊คขับ
อ๋อโอเค
เทศศพได้นะเดี๋ยวผมขึ้นไปรถ
ได้ เดี๋ยวพารถแป๊บไอ้บุ๊กเลี้ยงไว้นะ
ไหวอยู่ป่ะพี่บุ๊ก
ไม่ไหวแล้วถ้ามันรู้ขนาดไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ตอนนี้เป็นไงได้อยู่เนาะ
ไม่มันเข้าไปในท่อคือมันรู้ได้ไงวะกูงงจัดเลยนะไอสัตว์ ทำดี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  รถแป๊บนึงกูกำลังช่วยเพื่อนอยู่ไอ้วิลลี่มึงอยู่ทำเฮี้ยอะไรในตู้ไอ้โง่เอ้ย
ไม่ได้อยู่ในตู้ออกตู้แล้วไม่มีบัตรรับได้ไหม
เออเดี๋ยวกูไปรับมึงซื้อมาเอาแล้วมึงไม่ซื้ออะไรไอ้สัตว์
ก็ซื้อไม่ทันไงมันเด้งออกตู้ตอนได้เงินพอดีแต่โอนเงินให้ไข่ซื้อไปละ600,000
เออ มาไล่อยู่ปะ
อยู่ต้องบนในเมืองตีเหล็กอะตีเหล็กต้องตีเหล็ก
มาไล่อยู่ปะมาไล่อยู่ปะ
มา
ตำรวจในเมืองเยอะพี่ เยอะมาก
เอยู
ประมาณ
เพื่อนอยู่ไหน
เข้าไปประมาณ5 คัน
แจ็คอยู่ไหนเอเลยเจ
มาหนึ่งรับวิลลี่ก่อนไอ้เหี้ยวิลลี่แม่งไม่มีบัตรไอ้สัตว์เอ้ยแป๊บนึง
ไม่ไปป่ะผมเลยชิว
เออโอเคมึงขับไปชิวๆก่อน ไอ้เซมึงขับตามโค้ชมาหน่อยดิ
อยู่ในเมืองเจอญาติมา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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลวัดตอนข้างสอนอแล้วเอาข้างสอนอ ตัวเป็นเขียว ขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์มุ่งหน้านี่มุ่งหน้าเหินใหญ่ ตึกแดงนะไฮเวย์ตึกแดงนะ
เออผมตามอยู่
สวยมึงคันเลยมึงคันเลยนะไอ้เซมึงคันให้เพื่อนเราไปชิวๆนะ
ได้
ไฮเวย์โรงพยาบาลนะไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลน้อง
ตามอยู่ตามอยู่
แจ็คกี้9ฮัฟฟับแจ็คกี้9ฮัฟฟับ
อุโมงค์โรงพยาบาล
เฮ้ยมึงออกมาดิเฮ้ย
มาแล้วจ้า
ไปลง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 
เฮ้ยมึงช้าจังวะไอ้วิลลี่
เลยแม่งลืบเลยแม่งลืบเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ตามอยู่พยายามอยู่
โดนอ่ะ เปล่า
อยู่ไหนละพี่
เฮ้ยมึงทำครัวอะไรวะ ออกมาดิ เฮ้ยวิลลี่มึงทำเหี้ยอะไรสัตว์เร็ว กูอยู่เนี่ยเร็วออกมาไอ้สัตว์
ไม่มีบัตรนะต้องเอาอาวุธไปเก็บก่อนแล้วค่อยไปตีบัตร
เนี่ยกำลังอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
วอก็หายแม่
อยู่ สนามบิน
ต้องไปรับไอ้ไข่ด้วยนะ
สนามบินล่างใช่ปะ
สนามบินล่าง
ล่างไป ไข่ซื้อบัตรแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นมารับ
อยากหายจังเลย
ทางขึ้นสเตเดียมอะไรเกิด
มายักหน่อย
กำลังมุ่งหน้า TikTok นะตอนนี้มุ่งหน้า TikTok
โอเคลังไป
ออกมาแล้วออกมาแล้ววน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 แล้ว ของจริงว่ะ กินนะ ตามแจ็ค
อยู่ไหนละได้ปะ
พี่อีก5 นาทีอีก5 นาที5-6 นาที
ได้ไหม ที่ฮออยู่ปะ
พวกเรานะเฟือแดงอ่ะ
มาช่วยผมมา
ไม่มีบัตรนะ
เออ
ไม่มีบัตรนะ
ยังไม่แตกใช่ป่ะบุ๊กแตกยัง
เหินได้นะ
ยังแตกยังบุ๊กเอ้ยเฟิร์สยังบุ๊กแตกยัง
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
ทำเหี้ยอะไรน่ะ
มันไล่นะมันไล่นะมันไล่นะ
จอดซ่อมชิวๆเหี้ยเหี้ยอะไรพวกแม่งอะ ได้ปะเฟิร์กได้ปะเฟิร์กได้ปะ
อยู่เบนนี่เบนนี่เบนนี่แจ็คเบนนี่
โอเค
3 นาที3 นาที
ได้อยู่ใช่ปะ
ฮอตามอะฮอติดเลยฮอแท็กติดเลย
อยู่ไหนต่อป้าเดี๋ยวผมไปชนให้
เร็ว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 
เบนนี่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 
2 นาที2 นาที 2 นาที
อะไรพี่นะป้าขึ้นเขาได้นะ2 นาที
วอหาย
ขึ้นเขาได้นะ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 
ยื้อเขาแบบชิวเลย
นะนะตามอยู่ตอนนี้ AU AU นะ AU นะ AU
โอเคโอเคอยู่ใกล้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 วิลลี่รอเทรดนะวิลลี่รอเทรดนะ
ฮะ
ไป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  นี่ป่ะข้างหน้าป่ะข้างหลังเปิดแดงใช่ป่ะเห็นป่ะเห็นผมป่ะ ไปเลยไปเขาเลยไปเขาไปเขาไปเขาดิ
ยาวบุกตรงยาว
ไปเลยไปเลย
หลุดหมดเลยหลุดหมดเลยเหลือแค่ฮอเหลือแค่ฮอเหลือแค่ฮอ
สวยเพื่อน
มันลากเขาไปลากเขาไปลากเขาไป
พี่เดี๋ยวผมรอตัดให้เดี๋ยวผมรอตัดให้พี่ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมรอตัดให้
หอชนหอชนห ชน
ผมปั๊มรถตำรวจอยู่ผมปั๊มรถตำรวจอยู่
สวยบุ๊กสวยบุ๊กสวยบุ๊กน้อง
ผมปั๊มรถตำรวจอยู่
2 นาที2 นาที
เดี๋ยวเวลาผมจัด
ขัดตำรวจ
ปัดดูปัดดู
บุ๊กสวยบุ๊กสวย
หอชนกันเองเพื่อนหอปั่นกันเองหอปั่นกันเอง
มาทีพี่ไอ้เฮงโชว์ไว้บุ๊กน้องโชว์ไป
ที่ขับลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นแล้วชัวร์เลยไหม
ขึ้นเฟอร์แดงไหมล่ะมาขึ้นเฟอร์แดงปะเห็น
ขึ้นเฟอร์แดงปะ
ไม่ได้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 
ไม่ต้องไม่ได้ไป
ไปก่อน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 
บุ๊กเล่นเขาไป
ป้าบอกมันไปเขานู่นเลยไปเขา
เขานู่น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 
ใครโทรมาวะแป๊บนึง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 ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ไข่แป๊บนึงแป๊บนึง
เพราะ
โทรบอก
15ป่ะเท่ากันนี่
รอลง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 
มาช่วยเพื่อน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 ชุบชุบชุบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ได้อุ้มครับผมไม่ได้อุ้ม
เฮ้ยเป็นไงพี่เฟิร์ก
ไม่เอ๋อมั้งไม่เอ๋อไม่เอ๋อไม่เอ๋อไม่เสียงมันขาดขาดไว้เฮียวิลลี่อยู่ไหนวะวิลลี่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 ขึ้นมาวิลลี่มึงโดนยิงลงรถอะขึ้นมาเอ้าขอศพได้ไหมคุณตำรวจขอศพได้ไหมขอศพได้ไหมคือผมจะออกครับแล้วคนโดนชนตายอ่ะขอศพได้ไหมขอศพได้ไหมขอศพได้ไหมจอดแล้วเขาโดนชนตายครับ
เออพี่พายุเออพี่พายุให้โดน
กี่กูไทยคาใครมาวะทะเบียน K K P X อ่ะ
ไม่รู้ธนาคารมันหรอ
ไม่รู้กูถอยมาละเฮียเมื่อกี้ถอยมาก่อน
ไอพี่ไม่เป็นไร
อะไร
สวยละสวยละ
เก่งแล้วน้องเก่งแล้วเก่งแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอา
สวยแล้วสวยแล้วโอ้ยเฮียมีคนหลักหน่วยสัตว์
คือมันขยะเกินว่ะผมพูดตรงนะไอ้เหี้ยพวกเหี้ย
ยังคนก็เป็นต่อไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เดี๋ยวดูขอฟังหน่อยนะเดี๋ยวขอฟังหน่อยตอนที่เราเรียตอนที่เซิร์ฟมึงจะเรียตอนที่เรามีเวลา delay 30 นาทีอะ
อยากรู้ว่ามันหาเจอได้ไงแค่นั้นเลยติดแค่ตรงนี้แหละอยากรู้ว่าเจอได้ไง
จะจุ่มมาจำเบเลยเหรอพี่อันนี้
โอ้ยสี่รอบจำเบ้อะจำบ้า
คือถ้าตำรวจเจอกูจะไม่อะไรนะแต่ถ้าแม่งเจอมันคืออะไรคือยังไง
ขยันหาให้เรื่อง
มีเคสแก๊งต่อหรือว่าไงวะ
เขาขยันหาแล้วเหรอพี่คิดในแง่ดีอันเนี้ย
พาไปเก็บวุ้นนะ
เออคนนี้แบบประกันเอาไว้ไปเก็บก่อนนะ
เอ แจ็คไม่ตอบเลย
ก็เดี๋ยวหลบเลยมันจะรีแล้ว
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวหลบเลยนะ
หลบแล้วหลบเลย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 